สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามากินกุ้งดองกับแซลมอนดองเนาะ แล้วก็มีปลาหมึกย่างนะครับ มาครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม นี่ครับ แซลมอนครับ ฉ่ำๆ อันนี้ก็เป็นกุ้งดองนะครับ ส่วนนี้เป็นปลาหมึกย่าง เดี๋ยวเราสิมาลองกินเบิ่ง อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เขาเจ้าให้มาครับผม กลิ่นแบบหอมใส่ไล่ครับผม ใส่ไล่เลย เอามา มานั่งกินนำกันนะครับ ครับ เดี๋ยวสิลองใส่แซลมอนครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ หวาน หวานครับ หวาน อันนี้จะเป็นกุ้งครับ กุ้งดอง ดูเบิ่งดู โอ้ย โอ้ บ่ถนัดครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อ ล้างมือแล้วล่ะครับ เนื้อหวานมากครับ แซ่บแซ่บพี่น้องครับ นี่ก็อยู่บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ทางหลังอะเกี่ยวข้าวครับ ตอนนี้มานั่งพักเมื่อยนี่ ปิ้งปลาหมึกตลาดครับผม ไม้ละ 10 บาท โอ้ ได้ใหญ่เด้พี่น้อง ใหญ่คัก เอามาลองชิมเบิ่ง สุดยอดพี่น้อง น้ำจิ้มใส่ได้เลย ออกหูล้วนๆ เอามากินแซลมอนต่อพี่น้อง นี่ๆ โอ้ย เนี่ยพี่น้องแม่อยู่นี่เด้อเนาะ กินแบบหอมฉุยเลยครับ นี่ครับ แซลมอน ใส่กระเทียมบักพริกเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเจ้าให้มาครับ หอมหวาน อื้อหือ อื้อหือ ออกหนังเหมือนกันเลยเนาะ แซ่บครับ แซ่บ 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 ครับ อื้อหือ เนื้อหวานกำลังดีครับพี่น้อง ยั่วๆ มันได้อะ เนาะ อื้อหือ ได้ครับพี่น้อง ได้ ลองอย่างเงี้ย เอามา มา เข้ามา นี่ครับพี่น้อง แซลมอนดอง เอามาทางนี้ นี่ครับ โอ้ย มาโลด กินครับ อื้อหือ เอากิน กิน ลองน้ำจิ้มคนละอันเลยครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนามาเกี่ยวข้าว มันต้องกินอาหารจั่งซี้ครับ มันค่อยมีแฮง โอ้ กุ้งดอง ต้องรับลมหนาวๆ ต้องของดองนะครับ ครับ ดีเนาะ เป็นไง แซ่บ เอาอันนี้อีก อันนี้อีกพี่น้อง บ่เว้าหยังหลายครับ มีแต่กินอย่างเดียวทางนี้ เอากิน กิน นี่ครับ เอ้ย ย่อยติ่งๆ ครับ เอาใส่เลยพี่น้อง ขาดหยังบ่เชื่อ ขาดข้าวเหนียว <laughs> ขาดข้าวเหนียวครับ เบิ่งกุ้ง โอ้ย ฉ่ำๆ กุ้งฉ่ำๆ ใส่เลยครับบาดนี้ บ่มีแต่ผักแล้วเนาะ ครับ น้ำจิ้มปลาหมึก ลองใส่เบิ่งดู ลองใส่น้ำจิ้มปลาหมึกเบิ่งดู ครับ เอ้ย เอาใส่พี่น้อง รสชาติมันออกหวานๆ นัว ได้ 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 พออยู่พอกินนะครับพี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านเฮาเนาะ อันใดเป็นตาแซ่บเฮาก็ซื้อมากินตั๊วบ่เนาะ <laughs> กินปูกินปลา กินกุ้งพุ้นแหล้วครับ ยกมือ ครับ อยู่ป่าเขาเนาะ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวกันอยู่ทางพุ้นล่ะครับ อันนี้เฮามาพักเที่ยงจักหน่อยครับ พักเที่ยงจักหน่อย โอ้ เผ็ด เผ็ดใส่ได้ เผ็ดใส่ได้นะครับ ปลาหมึก ปลาหมึกย่างเนี่ย เพิ่นว่ามันเป็นคางปลาหมึกครับ โอ้ น้ำจิ้มหวานๆ ครับ โอ้ย แซ่บครับ แซ่บ ใส่เด้อพี่น้อง มาครับ มา มากินนำกัน เอา กิน เข้ากันเลย โอ้ เผ็ด เผ็ดใช้ได้เลยว่ะ เนาะ น้ำจิ้มบังเนาะ ครับ เบิ่งแซลมอน เอ้ย เนื้อแดงๆ เนาะพี่น้อง พู้นครับ เนื้อแดงๆ จักเห็นบ่เห็นเนาะ บ่เห็นก็มาครับ ใส่เลย ครับผม มาครับ มากินนำกัน เนื้อหวาน มันมีอันหนึ่งเป็นหยังเกาะ ปีกมัน ลองมาดู นี่ครับ สี่เหลี่ยมนี่ปีกปลาหมึกเนาะ โอ้ย น้ำจิ้มเยิ้มๆ ใส่เบิ่งดู เจ้าถิ่นมาแล้วบาดนี้ บ่มีคำบรรยายครับ อากาศร้อนๆ จั่งซี้แบบ ซัดปลาหมึกร้อนๆ โอ้ย แซ่บครับ กินปลาแซลมอน กินมา แซ่บมาก หวานดี กุ้ง โตบักใหญ่เนาะ สมราคาเพิ่นล่ะครับ แซ่บคักเจ้านี้ เอาเด้อ นี่เด้อ นี่ล่ะ แซลมอนนี่ล่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เผ็ดแฮงแล้ว ครับ โอ้โห โอ้ย ครับผม หยดติ๊งๆ ครับ น้ำจิ้ม หวาน เอาเบิด ครับ ใส่เลยเนาะ ใส่เลย โอ้ แซ่บ คุ้มราคาครับ ลองเบิ่งเด้อครับ อากาศร้อนๆ มากินปิ้งปลาหมึกร้อนๆ กับซุมแซลมอนกับกุ้งดอง สุดยอดครับ ผมบอกว่าสุดยอด เอา นี่ของเพิ่นครับ เอาครับ ถ้าซั่นครับ เบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็ไปกินซะ ซั่นก็เดี๋ยวพ้อๆ กันใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พร้อมเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิมาถ่ายให้มากินอิหยัง เดี๋ยวเฮาค่อยพบกันครับ สวัสดีครับ